เอ่อนี่คือรายการ Suptar ม้าลำพองนะครับ เป็นเทปแรกนะครับที่เราจะออกอากาศนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ที่สนาม ซ้อมของทีมม้าลำพอง Rayong เอฟ ซี นะครับ เอ่ออยู่ที่นิคมพัฒนาซอยแปดนะครับ ก็กับผู้จัดการทีมนะครับม้าลำพอง Rayong เอฟ ซี นะครับสจเดชาบุญธรรมนะครับ ก็จะมาพูดคุยนะครับกับท่านสจนะครับ เรื่องของ ความพร้อม นะครับสำหรับทีม Rayong เอฟ ซี ปี สองพันสิบสอง เชิญ พี่เดชครับ
ครับก่อนอื่นก็ ต้องสวัสดี สาวกม้าลำพองทุกๆท่านนะครับ สำหรับความพร้อม ในปี สองพันสิบสอง ตอนนี้นะในณขณะนี้ผมคิดว่า Rayong เอฟ ซี พร้อมแล้วที่จะ ที่จะลงโม่แข่งในดิวิชั่นสองนะครับในปี สองพันสิบสอง ก็ยังขาดอยู่บ้างก็คือ เล็กน้อยคืออาจจะต้องเพิ่มเติมอาจ ศูนย์หน้า ศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งตัวแล้วก็ เซนเตอร์ ที่เรากำลังเล็งๆกันอยู่ได้ปรึกษากับอาจารย์โมแล้วอาจารย์โมก็กำลังเล็งกำลังหาอยู่นะฮะขาดอีกสองตัวส่วน ในด้านอื่นๆด้านอื่นๆคิดว่า พร้อมทุกด้านนะฮะพร้อมแล้วตอนนี้ก็เหลือ เราจะต้องทำเรื่องการเปิดตัวสโมสรในวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์ นะครับ ก็เดี๋ยวก็อาจจะต้องประชุมกับ ประธานแฟนคลับเอ่ยนะครับแล้วก็ทีมงานที่จะช่วยกันเพราะเราไม่ได้จ้าง organize มาทำเราจะทำกันเองหมดนะครับที่ห้างแหลมทอง นะครับก็ยังไงก็ฝาก เรียนเชิญนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ มาร่วมพิธีเปิดนะครับวันนั้นจะเปิดเสื้อด้วยนะครับ
พี่เดชครับ
วันนั้นจะเปิดตัวเสื้อใหม่ด้วยครับเสื้อเสื้อเสื้อตัวใหม่นี่เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะฮะ สวยมากผมเห็นแล้วสวยมากเสื้อพิมพ์ลายนะครับผมก็คงจะต้องซื้ออีก ไม่ต่ำกว่าร้อยตัวปีนี้ปีแล้วซื้อเป็นร้อยตัวเลยผมนะฮะซื้อแจกซื้อแจกนะ
ทางแฟนบอลเขาถามมาว่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ผมน่าจะคิดอยู่มันหกร้อยนะฮะคงจะไม่เกินหกร้อย ห้าร้อยฝากหกร้อยอยู่ประมาณนี้นะประมาณนะฮะเดี๋ยวก็อันนี้ยังยังไม่ดิดต้นทุนอยู่ยังไม่ยังทาง เอฟ บี ที ยังไม่ได้แจ้งต้นทุนมาโดยที่ที่แน่นอนนะครับ ก็เราต้องดูว่าเราใส่เราต้องใส่สปอนเซอร์ด้วยใส่ ไอ อาร์ คือเราจะ พิมพ์ ไอ อาร์ บี ซี ออกมาจากเขาเลยเราไม่ต้องมาสกรีนที่หน้า หน้าหน้าร้านหน้าหน้าหน้าสนามเหมือนเหมือนปีที่แล้วนะครับอาจจะสกรีนบ้างเล็กๆที่ติดที่ปั๊มผมอาจจะมีพวกสปอนเซอร์ที่เข้ามาเข้ามาอย่างเช่นลีโอมาก่อน